เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษ ท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้ คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอจาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะเราจะมาแนะนำหกอาวุธของ Shadow Chaser สาย Auto Spell กันนะครับผมซึ่งเป็นสายที่ต้องใช้ M Attack ค่อนข้างสูงนะฮะแต่เผอิญว่าใส่คาถาไม่ได้นั่นเองนะฮะ โอเคครับก็ใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะครับมามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะสำหรับ Shadow Chaser เนี่ยหลักการสำคัญเลยก็คือต้องเป็นอาวุธที่เพิ่ม M Attack สูงๆนะครับผมคือต้องสูงมากอ่ะเพราะเราใช้ Auto Spell ใช่ไหมล่ะแล้ว Auto Spell เนี่ยมันคือเวทมนต์นะครับผมแล้วเวทมนต์เนี่ยก็ต้องขึ้นกับค่า M Attack เป็นหลักเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยใส่อะไรก็ตามนะผมต้องมี M Attack ให้ได้นะครับผมแล้วก็ต้องตีเร็วพอสมควรด้วยนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามีอาวุธอะไรบ้างที่เขานิยมใช้กันกับ Shadow Chaser Auto Spell นะครับเริ่มกันที่ชิ้นแรกครับผมมาตรฐานสายฟรีนะครับ Eden Group Dagger สาม นั่นเองนะผมมีดนี้สามารถทำได้ทุกคนนะผมตอนที่เลเวลหกสิบขึ้นไปนะผมก็ไปทำ quest Eden เอาของสวมใส่นะครับผมแล้วจะได้มีดอันนี้มานะครับผมมีดอันนี้มีทั้ง Attack ที่สูงใช้ได้นะผมแล้วก็ M Attack ค่อนข้างพอสมควรเลยทีเดียวนะครับผมเรียกว่าเป็นมีดสายฟรีที่ใช้ได้ยันเก้าสิบเก้าเลยนะครับ มีดนี้มี M Attack สูงถึงแปดสิบนะครับผมก็เหมือนจะน้อยแต่มันไม่น้อยนะครับผมแปดสิบนี่ก็ยิงเวทได้แรงพอสมควรเลยนะครับก็มีดนี้นี่แหละสำหรับใครที่แบบเอ้ยยังไม่ได้อยากซื้อของตอนเป็นอาชีพคัสหนึ่งคัสสองอย่างเงี้ยก็ใช้นี้ไปยาวๆอย่างเก้าสิบเก้าได้เลยนะผมแล้วก็ยิงยาวไว้ตอนเลเวลร้อยค่อยเปลี่ยนอันก็ได้นะครับโอเคครับต่อมาชิ้นที่สองนะครับผมก็คือ Thanatos Dagger หรือว่า Thanos Dagger นั่นเองนะครับผมมีดนี้เนี่ยสามารถทำได้ในดัน Cursed Swordman นะครับผมหรือว่า Ghost Palace ก็ได้นะครับผมมันคือดันเดียวกันนะครับความสามารถของมีดตัวนี้นะผมก็คือมันดูดเลือดดูด เอช พี ได้นะครับผมแต่ปัญหาของมันคือมีดอันนี้ใส่ได้ตอนเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบขึ้นไปนะครับผมและมันสามารถทำเองได้ด้วยนะผมใครที่หนึ่งร้อยยี่สิบปุ๊บไปลงดันตัว Cursed Swordman เนี่ยแล้วก็เก็บชิ้นส่วนนั้นน่ะสามร้อยอันแล้วไปแลกมีดนี้ได้ทันทีนะครับผมคือทำได้ทุกคนถ้าเลเวลถึงนะฮะอ่าแต่ถ้ามาหาซื้อเนี่ยค่อนข้างยากเพราะเขาไม่ค่อยแลกกันนะผมเขาจะไปแลกเป็นพวกกาต้าเอามาขายมากกว่านะผมถ้าใครอยากได้มีดนี้ก็คงต้องทำเองนะครับผมก็ลงดันเอานะครับผมดันมันไม่ยากครับผมดันก็แค่เข้าไปตีมอนนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็เสร็จแล้วนะครับผมก็ทำสักอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะได้แล้วผมเพราะมันลงได้ทุกวันนะครับผมก็เก็บชิ้นส่วนไปสามร้อยชิ้นแล้วก็ไปแลกมานะครับ Thanos Dagger นะครับผมได้ทั้ง เอช พี เอส พี นะครับผมแล้วก็มีสล็อตด้วยนะครับเผื่อเอาไปใส่การ์ดพวกเพิ่ม auto spell อย่าง Mutant Dragon หรือว่า Red Ferrous อย่างเงี้ยนะครับต่อมาครับผมชิ้นที่สามนะครับผม Elemental Sword นั่นเองนะครับผม Elemental Sword เนี่ยมีความสามารถในการเพิ่ม M Attack เก้าสิบห้า นะครับผมอาจจะดูไม่ค่อยเยอะจากเมื่อกี้เท่าไหร่นะผมแต่ความสามารถจริงๆของมันก็คือเมื่อโจมตีนะครับผมมีโอกาสออก Cold Bolt Fire Bolt Lightning Bolt แล้วก็ Earth Spike นะครับผมออกแบบต่อกันด้วยนะคือออกไล่ลำดับนะผมโดยถ้ามันออก Cold Bolt ก่อนนะแล้วเวทที่เหลือมันจะตามออกมาเป็นพรวนเลยนะผมคือออกเยอะมากครับผมใครที่แบบเอ้ยอยากเห็นว่ามันออกเยอะขนาดไหนอะลอง search ใน YouTube ว่า Super Bolt นะครับผมแต่ก่อนเขามีเล่น Assassin Cross สาย Super Bolt กันนะผมก็คือใส่ดาบนี้ สอง มือนะครับผมแล้วไล่โคโบปุ๊บแล้วมหาเวททั้งหลายจะลงตามลงมาใส่มอนตัวนั้นจนตายนะครับผมก็ถือว่าเป็นดาบที่เล่นสนุกมากนะครับแต่ปัญหาคือตอนนี้ จี เอ็ม เขายังไม่เปิดดันกิลของบ้านจูโน่นะครับผมทำให้เราไม่สามารถเข้าไปล่าได้นะผมเพราะ monster ที่ drop ไอตัว Elemental Sword เนี่ยมันอยู่ที่ในกิลดันของบ้านจูโน่เท่านั้นนะครับผมก็ไม่รู้ว่า จี เอ็ม เขาจะเอามาเมื่อไหร่นะผมก็ช่วยกันไปทวงหน่อยแล้วกันนะผมว่าเราอยากได้ Elemental Sword นะผมช่วยเปิดดันบ้านของจูโน่ให้หน่อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะผมดาบนี้มีถึงสามรูด้วยกันนะครับผมเราสามารถเอาไปใส่การ์ดอื่นๆได้เยอะเลยนะครับผมเลดเฟอร์รัสอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับผมทำให้ damage ของ Meteor เราแรงขึ้นนะครับอ่ะชิ้นต่อไปนะครับผมชิ้นต่อไปเนี่ยสามารถหาได้แล้วในตอนนี้นะครับผมนั่นก็คือ มีดหนอนนั่นเองนะครับผม Faceworm Queen Lake นะครับผมความสามารถเนี่ยก็คือ Int บวกสามครับผม M Attack หนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะถือว่าค่อนข้างสูงนะผมถ้าเทียบกับไอ้สามอันดับแรกนะครับผมก็ถือว่าสูงปรี๊ดเลยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยแล้วก็มีโอกาสสูงนะผมที่จะแปลงร่างเป็น Faceworm Queen นะครับ Faceworm Queen เนี่ยเมื่อแปลงร่างออกมาเนี่ยมีโอกาสที่จะไล่ Earthquake ใส่ monster ด้วยแถวๆนั้นนะครับผมถือว่าดีมากๆครับผมแล้วก็ด้วยความที่เรามีทั้ง Attack แล้วก็ M Attack ครับผมทำให้ Earthquake เนี่ยค่อนข้างแรงนะฮะอ่าก็เป็นอีกอันนึงที่ดีมากๆเลยครับผมแล้วก็เป็นอาวุธเลเวลสี่ด้วยนะผมยิ่งตีบวกเยอะนะครับผมก็ยิ่งได้ Attack แล้วก็ M Attack เยอะนะครับผมก็จะมีเนี่ยเนี่ยอย่างมีบางคนก็เอาไปใส่เป็นพวกนี้นะครับผม Mutant Dragon บ้างนะฮะนี่อย่างนี้นะครับหรือว่าจะเป็น Evil Deviling Box นะครับผมก็มีโอกาสที่จะไล่ curse ใส่ศัตรูนะครับก็ดีมากๆครับผมไอ้ใบนี้นะคือเวลา monster ติด curse เนี่ยมันจะตีเบาลงนะครับทำให้เราประหยัดยาได้ดีขึ้นนะครับผมก็ดีมากๆเลยใบนี้นะครับซึ่งมีดหนอนเนี่ย drop จากดันหนอนหรือว่า Nest Faceworm นะครับผมก็อยู่ที่เลเวลประมาณ น่าจะหนึ่งร้อยสามสิบขึ้นไปหรือเปล่านะผมดันนี้นะครับก็ถ้าใครแบบของถึงๆเนี่ยก็ลงคนเดียวได้เลยนะผมแต่ถ้าของไม่ถึงก็ไปเป็นตี้แต่เวลาเข้าไปเป็นตี้เนี่ยเลือดของบอสมันจะเยอะขึ้นนะครับดังนั้นก็เดี๋ยวมันก็มีทยอยเข้ามาเองนั่นแหละครับผมก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวนี้ค่อนข้างถูกแล้วนะครับก็เป็นอีกอันนึงที่สามารถจับจองเป็นเจ้าของกันได้นะครับผมไปไปกันต่อนะครับต่อมานะครับผมสำหรับอาวุธลำดับที่ห้านะครับผมนั่นก็คือ Magical Blade นั่นเองนะฮะความสามารถของมันนะครับผมก็คือ M Attack บวกหนึ่งร้อยนะครับผมแล้วก็มีโอกาสไล่เวทตามการตีบวกนะครับผมก็คือยิ่งตีบวกเยอะเนี่ยเวทที่มันจะออกจาก auto spell ของไอเนี่ยก็เยอะตามนะครับผมมันจะมีลำดับของมันอ่ะรู้สึกจะเป็นพวก Cold Bolt พวก Fire Bolt Lightning Bolt Earth Spike อะไรพวกนี้นะผมคือยิ่งตีบวกเยอะนะครับผมถ้าถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะตีบวกสิบเนี่ย มันจะมีโอกาสออกทุกเวทนะครับผมอ่าแล้วก็ถ้าใส่คู่กับไอตัวการ์ดที่มันบอกเนี่ยก็จะเพิ่มโอกาสในการไล่มากขึ้นนะฮะแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้มันใช้ได้หรือยังนะตอนที่ตอนที่เข้ามาแรกๆเนี่ยเขาบอกว่ายังใช้กันไม่ได้ครับผมแต่ตอนนี้มีคนบอกว่าใช้ได้แล้วแต่ก็ยังไม่เคยไป test ซ้ำเหมือนกันว่ามัน work จริงหรือเปล่านะครับแต่มันก็เป็นดาบที่ดีนะครับผมมีสองสล็อตด้วยนะครับผมก็สามารถเอาไปใส่พวกการ์ดเพิ่มพลังโจมตีทางเวทมนต์ต่างๆนะผมที่เขานิยมกันก็จะมีเนี่ย Evil Deviling Box นะครับผมอ่ะก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ค่อนข้างดีนะครับผมก็น่าหามาใช้นะผมก็คือเรียกว่าใช้คู่กันนะครับผมต่อมานะครับอันสุดท้ายนี่ไม่พูดถึงไม่ได้นะผมของถูกและดีนะครับผมดาบโอพาราซอลหรือว่าดาบล่มนั่นเองนะฮะ ความสามารถของมันเนี่ยก็คือ M Attack แปดสิบ นะครับผมแล้วก็เพิ่ม M Attack ตามการอัปเกรดนะครับมีสามสล็อตสามารถออฟได้ด้วยนะครับผมนี่อันนี้ตัวท็อปของเขาเลยนะผมที่มีขายในตอนนี้นะผมก็จะเป็นออฟ เอ พี ดี สาม นะครับผมนี่มีออฟ เอ พี ดี สี่ ด้วยนะฮะแล้วก็จะมีพวกออฟ spell นะครับผมแล้วก็มีออฟเพิ่ม M Attack ด้วยนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยตัวดีๆมันก็คือออฟ เอ พี ดี นะครับผมอ่ะอย่างของอันนี้นะครับผมก็จะใส่เป็น Dancing Marionette นะครับผมก็มีความสามารถในการเพิ่ม เอ พี ดี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ลด Attack ลงสามเปอร์นะแต่จริงๆ Shadow Chaser เราไม่ได้สน Attack เลยอะเราขอแค่ เอ พี ดี ถึงก็ได้หมดนะครับผมอ่ะนี้เป็นสอง Marionette เลยนะครับผมแล้วก็เป็น Evil Deviling Box นะครับและถ้าแบบราคาถูกๆเนี่ยบวกเจ็ดแค่ หนึ่งจุดห้า เอ็ม เท่านั้นเองนะครับผมถือว่าราคาแบบเอ้ยเป็นมิตรต่อผู้เล่นใหม่มากเลยสำหรับใครที่จะเล่น Shadow นะครับผมก็ลองเอาอันนี้ไปก่อนนะผมเพราะเท่าที่ดูมาเนี่ยถูกสุดในบรรดาที่หามาแล้วนะผมยกเว้นมีดอีเดนนะครับผม หนึ่งจุดห้า เอ็ม ได้บวกเจ็ดนี่ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับผมก็สามารถอยู่ในงบที่หาได้นะครับโอเคนะครับผมก็จบกันไปแล้วกับ หก อาวุธของ Shadow Chaser สาย Auto Spell นะครับผมก็มีดีสุดหาง่ายสุดก็น่าจะเป็นดาบล่มแหละครับผมน่าจะราคาเป็นมิตรที่สุดแล้วนะครับผมเอาอันนั้นไปก่อนนะผมไปลองดูก่อนว่าเอ้ยเราชอบสายนี้จริงหรือเปล่านะผมแล้วค่อยลงทุนเพื่ออันใหญ่ขึ้นนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ